โอ้ไก่บ้านคือเป็นตะมันดีเถอะวะ
ไก่พอดีแซ่บ
ไปซื้อร้านเลิกก็ได้เครื่องในบ่มา
อ้วนตุ้ลุย ไก่ปลาแหล
อีพ่อเลาว่า
เอาอีกจักหน่อยเอาอีกจักหน่อย เอ
สี
อ นั่นแล้ว
อีกอยู่บ่โอ้ดินยุบ
สุกยังมีสุกวะ มีท่านได้แข็งคักเลยลูกมัน ดินเอามาถมมันดินเปะ
ไอ้ตามเอาช้อนมาชิมดู
พ่อนอนมื้อนี้บ่ครับ มีหญ้าทางสุกแล้วนี่ป่านนี้ล่ะ สุกแล้วล่ะลูกเอ้ย
แต่ว่า
คือว่าจะตั้งบริษัท
<laughs> จม สวัสดีจ้า เปิดกล้องแล้วเด้อนี่ <laughs> เอ็ดจมให้ลูก
สวัสดีครับพี่น้อง เบอร์ประมงครับมันร่นโอ้พิลึกช่วงนี้หนาวถึงลมครับ
จ้าเสียกวดจังใดจังสิเบิดเนาะ
ก็เลยละ วาดจักหน่อยกันนะสนอง ก็เลยยังเราเป็นนึ่งไก่ครับพี่น้องมื้อนี้ละนึ่งไก่สู่กินเด้อครับจักหน่อยนี่ละเธอพอน้อยกวาดมั่งนี้ก่อนครับนี่
นึ่งไก่สมุนไพรเน้นๆ
มันให้เสียเหลือเกิน
ท้องอุไรไส้เป็นดอกแล้วเด้อจ้ะ
ดอกไม้กำลังบานบ่ลูก
สวยงาม เหลืองอร่าม
โอ้กวาด
ท่ามกลางขี้ดินแดง
การทำมันกวาดก็หกจะได้ลูก
จ้าจ้าจ้า งามบ่จ้าพี่น้องนะ สวยงามมากๆ
เฮงแล้วบ่ลูกนี่
อีก8 นาทีเที่ยงพอ
โอ้พอดีสนเฮา1 ชั่วโมงนึงก็ได้กินไก่แป๊บเดียว
จ้ะ พาชมบรรยากาศหน้าบ้านจ้ะ
พอตัดดอกไม้กับท่านได้แล้วได้จังไง
<laughs> มีเสียงอันช่างไม้เพิ่นเลื่อยไม้จักหน่อยเด้อจ้ะ
กบไหมเรื่องกบไหมตัวนี้ ปูปะ ปูปะกบไหมเป็นกบตัวเฮือน
นี่อันนี้ต้นไม้ ตอนนี้กำลังขอบงำต้นบักม่วงหมดแล้วจ้ะ ทรายเอามาปล่อยไว้ นี่ก็กำลังงาม บ่ค่อยได้พามาถ่ายหน้าบ้านจ้ะ มันขี้ฝุ่นไงง่อง มันเป็นทางอันนี้พ่อก็เพิ่งตัดแต่งดอกไม้ไปจ้ะ นี่ก็บ่มีหยังหม้องจอดรถทราย <laughs> หน้าบ้านเป็นหม้องจอดรถทรายแล้วจ้ะ นี่เถียงนาน้อย ต้นอันนี้กำลังแตกใหม่แล้วจ้ะ ชื่อว่าอิหยังนะ ว่าชื่อว่าต้นอิหยังเกาะ เกล็ดมังกรบ่หรืออิหยังสักอย่าง ทรายก็จื่อบ่ได้ผู้ใดจื่อได้บอกทรายเด้อจ้ะ นี่ต้นดอกแก้ว ก็เป็นเถียงนาน้อยไว้นอนเล่นจ้ะ ทางนั้นก็เป็น บ้านตากล้องจอม เดี๋ยวรอพ่อกวาดอันนี้แล้วเดี๋ยวให้พ่อไปสับไก่ให้จ้ะ
เดี๋ยวทำไมพ่อก็ไปซับเพื่อนแล้วลูก
โอเคจ้ะ
วาดก่อนให้ต้นไม้ก่อนเดี๋ยวเราให้เปิด
เออเดี๋ยวทรายไปเก็บใบบักกูดเหรอ
ให้ไปกินหลังบ้านคนละนี่มองแห้งพี่น้อง
จ้ะ เดี๋ยวไปเก็บใบบักกูดจะข้าวกัน นี่จ้ะต้นบักกูด แต่ว่าตอนนี้หมดหน่วยแล้วจ้ะมีแต่หน่วยน้อยๆเอาเปาะแอะแปะ เดี๋ยวทรายเก็บใบบักกูดจะข้าวกันเด้อจ้า
เอา อ่ะบัดนี้เรานึ่งไก่สู่กินนะครับพี่น้องบัดโอ้ไก่บ้านคือเป็นตะมันดีเท่าวะ
ไก่พอดีแท้
ไปซื้อร้านเลยก็ได้เครื่องในบ่มา
อ้วนตุ้ยลุ่ย ไก่ปลาแหล่
โอ้ไก่ปลาแร่บ้านเหนือบ่
เอาคือบ่เอาชามมาเสิร์ฟนะ
แน่ลืมนะ ไปเอาไม่รู้
เอาชามหูกระแบะนั่นเด้อค่ะ
สามเฮือพ่อเนี่ย
ฉันอีกแล้ว
เออผู้ลูกง่ายตัวเนาะผู้เฒ่าลูกง่าย
ได้ เออเอาชามพร้อมนึ่งเลยคนๆแล้วก็นึ่งมาใส่
โอ้เป็นตะนึ่งเสียบแต่ว่าไก่พอดี
แม่น
พอดีกินตัวนี้มีท่านได้เท่าได้โถเด่นพี่น้องพอดีนุ่มๆ
เอาจับทางนี้เฮ็ดอิหยังทาง
สับตะไคร้จ้าใช่สวัสดีน้ำหน่อย <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่เปิดไฟเนี่ยใช้สีดำ
อ้าว
สร้างว่าขาวน้ำไฟหมด
แม่น
เพื่อละซื้อ
ต้องพึ่งพาไฟเหรอซุมื้อนี้
ลองเบิ่ง
<laughs> ปีใหม่ก็สิบ่ได้เข้าดาว
พี่น้องเอ้ย
สงกรานต์ก็บ่ได้เล่น <laughs>
คิดฮอดกันก็อดเอาเด้อปิดหลายแล้วเด้
ขั้นเอาบุญเพิ่นกระจ้างหมอลำไม่ได้เด้เนาะเป็นนั้น
มีได้แล้วพอเอ้ย
เขาปิดแล้ว
นี่ มีฟ้อนอาหาร
นี่
ฟ้อนก็สิ
นอกดาวนับดาวแล้วเด้
ฟ้อนห่างกัน2 เมตร
โอ้
โอ้ยนั่นตอนแฮ่งม่วนบ่ต้องอ้วนอัวยามแฮ่
บ่ได้ตีกัน
หากฟ้อนฮอตเศร้าคนมีเต็มเดินบ่
เอาจั่งซั้นล่ะมันจั่งคือหลาย
คนจั่งบ่ได้ตีกันตีก็บ่ถูกเด้อ
พี่น้องเอ้ย คิดฮอดก็ให้อดเอา
พูดถึงเขาเจ้าไปเฮ็ดงานอยากมาหาพ่อหาแม่แหล้วแม่เอ้ยเฮ็ดจั่งใด
ปิด ประเทศก็ปิด
ถ้าสมมุติทรายเฮ็ดงานอยู่
เฒ่าส้มว่าสิอยากเมือก็บ่ได้เมือเลาว่า
ต้องปิดแล้วล่ะ
มันรู้เมื่อบ่ว่าปิดแล้วว่ากูว่าแล้วเลาว่า
มันควบคุมบ่ได้ละ
ประเทศเพื่อนบ้าน
เออประเทศเพื่อนบ้าน
โอ้เนี่ยว่าเราปอดมันเหาะดื่นละพี่น้อง
เอาเป็นชิ้นบ่โอ้แต่ละอย่างคักพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าปอด
เก็บบ่ได้แห้งเด้อ
ช่วงนี้กินอย่างเดียวเด้อพี่น้อง
ไม่ได้เอาได้ครับเอาที่
อั่นพ่อบ่ได้ไปหาอั่น
มันหนาวตั่ว
อยู่หากินเด้อจ้าทรายบ่อยากให้ไปมันหนาวเนาะลงน้ำ
โอ้แม่นว่าไปพ่อก็ไปมีไว้ดอกนาว
ไปซักบาบาบอยู่น้ำผู้เดียวเฮ็ดจั่งใด
เอาสิเป็นอิหยัง
<laughs>
ก็ดังไฟตั่วเนาะ
แล้วก็อั่นท่าช่างเพิ่นมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นำจ้ะ ก็เลย
เอา
ให้พ่ออยู่ก่อนเบิ่งแต่คลิปกินข้าวไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง
แซ่บคือเก่าแล้วครับพี่น้อง
เออ คลิปแนวอื่นก็มีคือกัน
ซอยจุ๊ก็สิบ่ได้กิน
ซอยจุ๊ก็สิกินสุกเด้อพี่น้อง
จุสุกก็ได้ดอกพ่อเรา
<laughs> เอาก็มาปิ้งกินมันมีแต่หยะแล้วลูก
อันนี้พ่อน่าสงสารเดะในกรณีซอยจุ๊นี่ <chuckles>
เอาก็มาปิ้งกินแซ่บๆปิ้งมาย่าง
บ่ได้เดือดร้อนปานใดดอกพี่น้องแม่ปางบ่
มาเอ็ดอุเพ
ชายนี่เดือดร้อนอาหารทะเล
ได้กิน
อุเพขมๆก็ได้
เราสิบ่เป็นโรคคอพอกซะบ่บ่ได้กิน
ปลาทูรออยู่แม่
เดี๋ยวบังจังหน่อยก่อนเด้อ
เกลือไอโอดีน
ก็สิเป็นทรงนั้นตั่ว
มันแหกจังหน่อยก่อน
ใส่ตะไคร้หลายเด้อจ้ะมื้อนี้
ให้เครื่องหอมมันเฮา
ตำจ้า
ตำหยังจ้า
ข่าตะไคร้ พริกแห้งจ้า บ่เอาเผ็ดปานใดแม่ปางเลาสิไห้ร้อง
เอานำหมู่นั้นคือบ่เอาลงพร้อมกัน
เอาก็เอานี้ก่อนยาย กระเทียมน่ะให้มันเหลือเป็นตอนเป็นตอนจั่งได้หยิบกิน
โอ้เจ้าของมักทรงนั้นเลย
<chuckles> เจ้าของมักทรงนี้
โอ้
ลูกพ่อเดะนี่ <coughs> อั่น คันแม่จ่มนี่ โอ้ จ่มลงไป หูกายวิดกายวิด
ไคอยู่
แต่คันพ่อเว้าคำเดียวนี่ โอ้
ไล่มันหอม
เสียใจไป3 เดือนนี่ล่ะ
บ่ต้องห่วง
อีหลีคือหนักหน่วงอีหลีคันพ่อได้เว้าให้ แต่ว่าคันแม่เว้า โอ๊ย เว้าโลด คันบ่คร้านเว้า
บักหลามันก็ครับ บักหลาไปอาบน้ำคร
<chuckles> อีหัลีเดะแม่เป็นจั่งซั้นอีหลีเดะ
บ
แล้วเจ้าบ่เมื่อยเว้าติ
ข้อยเอ้า
ก็จ่มแต่เรื่องเดิมเดิมใบบักกูดนำเด้อจ้า หอมกระเทียม
อ้าวพี่น้องเอ้ยจักอันใดที่เป็นไก่อันใดที่เป็น <chuckles>
คันพ่อเว้าให้น้อยน้อยนี่ โอ๊ย เจ็บ เจ็บปวด
บ่คือแม่ยายปางบ่
อือ
ยายปาง
อีแม่เว้า เว้าโลด
ฟังหมอลำหมู่บ่
<chuckles> เออ ฟ้อนคันฟ้อนใส่ได้ก็ฟ้อนใส่
แอวลั่นฟัด ลั่นฟัดคือบักอื้อ
อีหลีเดะแม่
เยี่ยมเยี่ยม
ก็เชื่อฟังอยู่แต่ว่า พ่อสิบ่ค่อยจ่มไง คันพ่อจ่มนี่คือสุดสุดละ
มาจ่มให้ข้อยเบิ่งติเจ้า
<chuckles> แต่ว่าซุมื้อนี้ เลาเป็นช้างเท้าหน้าก็จริงแต่อีแม่เป็นควาญช้าง
ควานแหล้วเนาะข้อยเป็นหัวหน้าครอบครัวเด้อ
<laughs>
แต่เกษตรข้อยก็เป็นหัวหน้าเนาะ
<chuckles>
ลองเบิ่งน่ะ พี่น้อง
เนี่ยเราบ่ต้องเอาแหลกมากมายเนาะ
โอ๊ยเห็นว่าก็เอากันนั่นเจ้าจะเฮ็ดสู่เห็นอยู่ไอ้อินมันแซ่บอยู่บ่ <laughs>
<chuckles> มันให้ได้ยำสมุนไพรกรุบกรุบกรับกรับ
อย่างน้อยน้อยก็ให้ตะไคร้แหน่อยากยำแนวอื่นก็ยำโลด พี่น้องเอ้ยความนั้นสิเฮ็ดให้แม่กิน กลายสูตรกลายไปแล้ว
กฐินน้อยบ่ค่อยได้ลงคลิปเด้อจ้าพี่น้อง กฐินน้อยบ่มีครัว
อดเอาพี่น้อง <chuckles> บ่มีหม้องโคงเขียง
<chuckles>
<laughs> ตั้งกล้องขึ้นสิไปยืนไสพี่น้องเอ้ยยืนในป่ามัน
เอาล่ะแม่
เอาพี่น้องปรุงบัดทีนี้พี่น้อง
เดี๋ยวไปหาทัพพีก่อนจ้ะ
โอ๊ย ตะไคร้ก็ซอยตอนใหญ่ก็ดอมันก็ตำนานแหลกอะเนาะ
โอ้ยเสือรถแรง
ข้างซึ่งไว้แล้วเด้อ
ฮะ
พ่อใหญ่น้อย
เดี๋ยวเราจัด
ซอยทีนั่นเห็นอยู่บ่เสียบ่บัดเทื่อนี้
อิหยัง
คันอวยมาทางนี้ก็สิไหม้ไว <laughs> เออ
บอกแล้ว เมียบอกแล้วบ่จื่อบ่จำ
เดี๋ยว
มันบ่แม่นคือเรือนตาขี้หนูเด้อเรือนเราน่ะโอ
เออ้
ยพี่น้องเอ้ย
เรา
เอาเรือนเรามันโรแมนติก
ซึ่งเขาเด็ก
ซึ่งก็ไปหาเอาแล้วแล้วก็เอาเข้าหม้องเก่าอย่าถ้าเฮ็ดแว่นคือมื้อวานนี่นะ
ในตำนาน มื้อนี้ใส่รสดีจักหน่อยจ้ะ
แม่นโอ้ยๆๆนั่นแล้วมันเค็มเด้อเด้อลูกรสดีนั่น
อ้าว ใส่บ่ให้มันเค็มสิใส่เฮ็ดหยัง
แนวหนึ่งก็สิว่าพากันกินน้ำ
เปิดไฟก่อนนะ เพิ่นสิเหลียวบ่เห็นไก่เดะ
เปิดตัวจ้าพู้นน่ะพู้นน่ะพู้นน่ะ
หิมะ <laughs>
จั่วๆลง หิมะมันหนาวแม่คะนิ้ง <laughs> แม่คะนิ้งเกาะไก่ <laughs> เออ
อีพ่อเลาว่า
เอาอีกจักหน่อยเอาอีกจักหน่อยเอ
สี
อ นั่นแล้ว
อีกอยู่บ่
พอฮ้วยน้ำปลากับอั่นปลาแดะยังมีทันเอาอยู่นั่น
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง อ้าวลืม
นี่ได้ลูกซึ่ง
จ้ะ
เดี๋ยวเราค้างไว้ทะ
ได้จ้ะ
ฝามันกับเปิ้นจังไหมที่ฝุ่นลง
น้ำปลานิดเดียวพอจ้ะให้มัน
ในตำนานบ่ต้องเว้าดู๋
มีกลิ่นนิดนึง
เดี๋ยวได้ครัวใหม่นี่ล่ะสิเอาลงมาจัดรับรองว่าในตำนานข้อยเอาขึ้นเล้าขึ้น
หยอดปลาแดกจักหน่อยจ้ะ พอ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 
เป็นอนุรักษ์อนุสรณ์ตั่วเนาะ ลองเบิ่งล่ะซึ่งเกิดก่อนบักหล้าเนาะ
โอ๊ยสิคะลนได้บ่นี่แม่
หึ
คะลนได้บ่ล่ะเรา
ถุงมือถุงมือ ไปเอามา
ฮะ
คันซั้นบ่เข้าเดะนั่นน่ะถุงมืออยู่ทางนี้
อยู่ไสล่ะ
ช้อนสองเด้อ
โอ๊ยเดียวก็พอแล้ว
มันบ่แม่นมันสิคั้นยาก หยิบใส่โอ๊ยเครื่องในอย่าให้มันแตกเด้อเครื่องใน
ถ้าพอเลาอาจจะบ่เอาบีออกก็ได้
มีได้เลยลูกพอเบิ่งแล้วมีได้ดีมีได้
คือคั้นแรง
เอิ้นใช้คันบีแตกใส่นี่เครียดเลย
คือขมแท้พี่น้องนึ่งไก่
แยกเลย
<laughs> เมนูไก่เมนูปลาพี่น้อง
ใช่บ่ได้คิดยากดอกพี่น้องเอ้ย
รึเราสิไปก่นปูบ่มาลาบ
แต่เก่าคันชายเฮ็ดงานอยู่ขอนแก่นชายก็คิดยากอยู่นั่นล่ะ สิเมือหาพ่อกับแม่จั่งใดน้อ
บ่ได้มาแหล้วโควิดเจ้า
โอ๊ยเฮ็ดงานโรงบาลเขาหั้นบ่ให้ <laughs> กักตัว
ดีบ่ดีว่าไม่ต้องโทรหากันนะเดี๋ยวมันจะไป
ใช่
<laughs>
ซุมื้อนี้บ่ได้คิดยากดอกจ้ะอยู่นำกัน อยู่ให้เลาจ่ม
เอาขึ้นมาแหน่ใส่เครื่องนำขอบๆนั่นแหมยัดใส่นำอันนั้นมันเออ
อยู่ให้จบ
คือเป็นตาสีอีหลีแหละจ้ะ
ฮะ
เป็นตาสีสี
เอ๊ยมันต้องจั่งซี้ล่ะแม่
น้ำมันออก
ไก่ แล้วทีนี้
ฉีกใบ มะกรูดโปะ บ่คือแม่ปางเด้อพี่น้องลูกแม่ปางเฮ็ดครัว สะไปเต็มสาดแต่แม่ปางนี่เก็บเป็นชิ้นเป็นอัน
ลูกพ่อน้อยเนาะ <chuckles> ลูกพ่อเดะเนี่ย
ก็สิปวด
โอ๊ยฮอดยามทรายเก็บเทื่อเดียว อย่าไปหาเก็บดู๋มันปวดเอว
มันบ่ได้ปวดเอามือเก็บเนาะบ่ได้เอาแอวเก็บ ไปพี่น้องบัดนี้เอาไปข้างมาเฒ่า
อ้าว คุณพระ
แล้วเราบอกบัดนี้
เออเอาสั้นไปแล้วก็สิเอาตัวนี้ไปโป
โอ้
เอาจ้ะเอาจ้ะ
ง
ไปจ้ะ
เสื้อเลยลูกนั่นแหละโอ้เอาไปค้างก็ได้พี่น้องบัดนี้
อาจ้า ไปพี่น้องสิเหลียวเบิ่งไกลๆนี่ล่ะเอ้า
คนน่ะ ไฟกำลังได้ที่พอดีเลย
ข้างคุณน่ะพ่อใหญ่น้อยหมวกแดง
อั่น เราบ่มีครัวก็ดีเดะ เราอยากยกไปไสก็ได้
มีเปลี่ยนมุมครับพี่น้องมุมนี้มัน
เออนั่นล่ะเว้าอยู่หั่นล่ะมันมุมเอาปิดดีๆบ่
ทางนั้นแดดครับมัน
มื้ออื่นสิไปเฮ็ดอยู่
ต้องซี้ไป
อั่น กลางสวนมัน
อาศัยห่มต้นกล้วยนี่แหละ
ผู้ใดที่ปิดฝาซึ่งได้เอาพี่น้องบัดทีนี้
อื้อ
ฉันชื่อล็อกมันอยู่
เอาแม่
อย่าให้แม่ปางได้ไปปิดเด้อ
เดี๋ยวก่อนเด้อหาล็อกมันก่อน นี่ดิห่วยนี่
แน่ <laughs> เอาแม่เอา อย่าแน่
นี่คือดีดเห็นคือเก่าซ้ำนี้หรอมา
มีแม่น
เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม
ไปซ้าย
ได้แล้วหรอมาลูกบ้านนี้เออได้แล้วได้แล้ว
ขอตับลงจักหน่อยนะแม่จะไปต้องตับเออนั่นแหละ
ได้สูตรแล้ว
เอาถามมากินเด้อพี่น้อง โธ่ลมพัดว้อยๆสีฟ้าก็งามแต่ใส่แหล่อำตามดีแต่เนาะอันนี้บ่เพิ่นว่าฟ้าสีคราม
เออ ขวดสิพาหมอลำตั่ว
ตอนนี้ก็บ่ายแล้วเด้ครับพี่น้อง สุกไปเนาะนึ่งไก่นี่ ว่ามันชั่วโมงกว่าแล้วล่ะครับพี่น้องแต่นึ่งมานี่แล้วมีจะสุกแล้วบ่ เปิดเบิ่งจังหน่อยก่อนเด้อ โอ้ยคือแน่นดีแต่ละบัดนี้ โอ้ยมันแม่นบ่ล่ะ โอ้ยโอ้เปิดมีออกตัวนี้ไหมเดี๋ยวถ้าแม่ปางมาเปิดวะ โอ้ว่าละเปิดเบิ่งเปิดมีหันใดครับ เดี๋ยวเฮ็ดยายปางเราตำแจ่วแล้วยังเราไปเปิดเบิ่งครับสุกก็มีสุกตำแจ่วมะนาวจักหน่อย โอ้เสื้อกระเทียมแล้วบ่เท่า
ไปแล้ว
เรามากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อครับพี่น้อง ตำแจ่วแล้วนี่เราได้กินข้าวเที่ยงแล้วนี่ ข้าวบ่ายแล้ววะบ่ายคอยนี่แหละ พาพี่น้องชมบรรยากาศ ช่วงบ่ายๆครับ แดดแซมๆมื้อนี้ ถ้าว่าหนาวแต่ได้ครับมีความเย็นความหนาวขนาดแดดๆเย็น ถ้าว่านั่งอยู่ห่มนี่แทบมีเป็นตาอยู่พุ่นละครับมันหนาวมันเย็น เปิดเบิ่งกันนะลูก
เอ้า <laughs> โอ้ดินยุบ
สุกไม่มีสุกวะ มีท่านได้แข็งคักเลยลูกมัน ดินเอามาถมมันดินเปะ
ไอ้ตามเอาช้อนมาชิมดู
พ่อนอนมื้อนี้บ่ครับ
โอ้ย
ร้อนหม้องนอนเฝ้าไก่
ผมนอน
มีหญ้าทางสุกแล้วนี่ป่านนี้ล่ะ
แต่ว่า
สุกแล้วล่ะลูกเอ้ย
รสชาติหนูไม่ confirm ตามมาชิมเบิ่งดู
นอนเฝ้านึ่งไก่ครับพี่น้อง
<laughs> หม้องนอน
ครับปูสาดนอนเฝ้ากันนะสันคือนานสุก
ครับ ให้ตำซิมบ่ครับ
ซิมเบิ่งดูลูก
จะชิมน้ำเดี๋ยวจะชิมตอน
คันหาจางเราจั่งสิได้เติมน้ำปลาได้ทันบ่
ใช่เป็นคนปรุงเด้อนะ เป่าเป่า
เป็นเลยพอดีบ่ลูก
โอ้พอดีเลยครับ
ปรุงเลยสรุป
อย่าตั๋วเด้อ
ได้การละ
แม่นอีหลีแบบออกทางสีนิดนึงแต่ว่าพอดีตำครับ
อ่ะ จะทำยกมาให้นะ สีใดเนาะบัดนี้
ตำถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะครับ
การคาดการณ์
มาได้ครับพี่น้องบ้านนี่มากินนึ่งไก่ครับโอ้ยเป็นตาแซ่บขนาด
แจ่วมะนาว
อันนี้แจ่วแมงดาแต่เมื่อเช้านี่นะครับ
อืม
ตำเสื้อประเดะแมงดาได้มานำพอรุ่นแม่ตูนะครับลูกเคยเอามาครับ
กินมาเด่น
ผมซิมเบิ่งกันเด้อ แต่ว่าลูกเคยซิมบางหันโอ้
สม
คักบ่สั่น
งอบอ่ะ
แซ่บ ซิมเบิ่งกัน
ต้องจำ
ไก่คือมันดีแต่
แซ่บดีตัวละพี่น้อง
นวดรายการเลยครับ
มาเด้อครับ
ให้เกลือหลายให้เกลือน้อยพี่น้อง
อ๋อครับครับ
สุดยอด
แม่นไปสนีมาบ่แม่นดีตัวละเอาอะไรลูก
คุณลุงกินข้าวจ้ะ
มากินข้าวคือข้าวละ
แล้วข้าจะจับอะไรเนาะมันนี่
นึ่งไก่เด้อมื้อนี้ แซ่บๆเลย
เอ้าผู้ใดเป็นเจ้าของบริษัทรุ่งเรือง
มานี่ก่อน
โอ้นี่นะลูกมาซีนนะเอิกมัน
ไม่จ้ะ
บอกว่าเราซีนกามเนี่ย
ต่างคนต่างก็ว่ามักเนาะ
ไม่ชอบอกไก่
ปลาแดกบองครับ
เนี่ยคือว่าอย่างนี้อก
โอ้เปื่อยดีขนาดเลย
หนูจะกินอันนี้มัน เป็นอกไก่มันแข็ง
แค่นักอักวะ
มันมีมัน
อยู่นี่พ่อน้อยก็เฮ็ดครัวครับอยู่บ้านทางพุ่นก็พ่อรุ่นก็เฮ็ดเรือนครับพี่น้อง
โอ้
ยากยากช่วงนี้
แม่ตู่คนรุ่นบ่มีเฮือนอยู่คนหน่อยบ่มีครัวอยู่
ไปเฮ็ดไปนี่แหละพี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้เศร้า
โอ้อันนี้ขอ
เอาไปนอนก่อนละนอนหน้าบอกนั่น
นอนอยู่อั่นคันค่ายรีสอร์ทนะครับเนี่ยอยู่ในคันค่ายรีสอร์ทเลยครับ
แต่จำไม่ได้รู้มาให้แม่ปางเบิ่ง
อ๋อเออ
แล้วเอาตะแคร่เข้าไปในคันค่ายบ่จ้ะ
ถ้าเราอุ่น
แล้วเอาที่นอนเข้าไปเอาเต็นท์เข้าไป
เขาตีหนาว เอาไปนอนอุ่นดี
อุ่นจนฮ้อนว่าซั่น
แต่ว่าหมอทำนอน หนาว มันใส่ไปใส่ก็ได้นอนนั่นล่ะ
ใช่บ่ย้านหนาวใช่ย้านใส่หูเมียยามมื้อคืนมาผู้เดียวยามวัน
โอ้ยมันบ่เป็นตาย้านมันจุดตรงหน้ามันคนบักหลายเดะใส่ไฟ
ไอ้ปุ้ยเราก็นอนอยู่คือเคินเด้ยาม
ก็โหอยู่
บ่
ไม่เคยนอนหน้าน่ะ
ช่วงทุ่มสองทุ่มก็ม่วนโพดแล้วหน้าบ้านไอ้ตำ
คน
คนบักหลาย
แซวๆ
พอเขานอนหมดแล้วเฮ็ดจั่งใดบัด
แต่นะเกี่ยวมะนาวครับ
มงเมา
อร่อยพ่อ
มงเมา มงเมาบ่
นึ่งไก่กินกับแจ่วมะนาวนะจ๊ะ
โอ้แซ่บคือแจ่ว
อีกแล้วบ่
วันนี้พี่น้องมาส่งของว่ะ
กินข้าวแล้วครับ
กินข้าวจ้ะ
มาเด้อ
เดี๋ยวโทรหาบ่ได้ถือโทรศัพท์
เราหูจักอยู่
มาลูกมากินข้าวน้ำกัน
เราหูจักเราบ่ได้โทษดอก
ลินดาจังหยังเนาะ ตั้งอีกแล้วพี่น้อง
เมื่อวานสามคันมาต่อกันนี่พอจนอึ้ง
ได้ตั้งหยังเนาะ
ระหว่าง เอา เป็นไง
บ่
เอาเลยแล้วไป บ้านอยู่พอนั่งเบิ่งรถมาส่งของแล้วจนโอ้
คือดีแท้สำหรับสมัยกูมือนี่พอวะ
ทุกวันนี้ก็เป็นอย่างนี้แหละพ่อไม่ต้องไปตลาด
ต่อไปนี้มากับเพิ่นเรามาส่งกับเขาหอดเทิน
พี่น้องบีมันยังบอก แต่ต่างอยากได้อะไรสั่งเอาโทรแป๊บเดี๋ยวก็มาละ
แม่ตับ น้ำเป็น
จำน้ำโหนจากบาทกันเด้อ
หนึ่งไก่จำน้ำแซ่บที่สุดเพาะ
แม่น
ตาที่บอกให้ มันจะมีกระเทียมกับใบมะกรูดใช่ไหมคะ
ทำเนื้อออกมา
แม่นดีแท้เนาะ ยำเข้ากับยำง่ายมัน
แหม่
เย้ยมันจาน
หนาวน้ำผักแห้ง
เดี๋ยวนึ่งไก่แซ่บนึ่งสูตรแม่ปางลองเบิ่งเด้อครับพี่น้องสุดยอดอีดีเด้ แต่ว่ามื้อนี้ลูกสาวครับมัน
ถ่ายถอดถ่ายหยาดอสูรมา
เป็นถ่ายทอดวิชาเธอเด้อ
แซ่บเมื่อเจอกับหนึ่งเจอกับซึ่ง มหาอุด
ต้องใส่ซึ่งในตำนานพร้อมนะจ๊ะ
ยืนหนาวว่าออกจากงาน
แม่ก็ขอไปให้อายแล้วบ่
เอาเจ้า เจอนักเรียนแล้วหนาว
ปีนหนาว แต่มันก็หนาวหลีเด้พี่น้องขนาดแดดหนาวเสยป๊าด
อยู่แดดพุ่นเนาะเป็นแหม
บ่ฮ้อนแต่ว่าแสบ
ก็เป็นจั่งใดเหรอ
ปีกายนี่มันมีหนาวคักอย่างนี้นะปีนี้หนาว
ก็เขาบอกแล้วว่าให้เตรียมตัวปีนี้จะหนาว
หนาวคักอีหลี
ทับไตมันอยู่นี่ได้หลุน
ตามบาย
จำกินอันนั้นมันน่ะเด้ครับ
ต้องกินข้าวอร่อยเตะ
ครับ
บื้อ
ปกติก็มีแต่ใช้กินเนาะก็ต้องเปลี่ยนบทบาทตัว
ใช่เชียวต่ำไปคืนบ้าน มันแล้วซะมาแม่ฮะ
ถ้ามองแสบๆนึ่งไก่พอดีแซ่บ
เจ้าอื้อสิมาคักเป็นหยังดอกจำน้ำมันมามัมมามัม
ไปเอามากิน
ที่เผ็ดๆจักหน่อย ขึ้นเทิงไปแค่ก็หนาวพี่น้องเอ้ย
พ่อนอนเฝ้าลอยลับไปหน่อย เฝ้านึ่งไก่
ฝันว่าได้กินนึ่งไก่บ่บัดนี้
นี่แล้ว
ตื่นขึ้นมา
ไก่น้อยยีบยีบมาเฮ้อคือหูหัว ไก่ลักกินหมดหรือว่า เลยลุกมา
สุกพอดี
อย่างรู้ ครับมันนั่นหรอหอยไฟไม่มอนไก่น้อยไม่มา โอ้แซ่บครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับ จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อครับ ผมพ่อน้อยซอยเดิมทั้งลูกเขยลูกสาวครับทั้งแม่ปางครับกินนึ่งไก่ครับโอ้แซ่บครับมาเด้อครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณค่ะ